มันจะปั้นช่องได้อะมันมัน มันยากมากเลยนะ เราต้องมานั่งทำตัวอุบาทต้องมานั่งแหกแข้งแหกขาให้อาหารสัตว์ต้องให้เห็น เห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ย คนเขาดูต่างๆนานาแต่แต่แต่มันเป็นการปั้นช่องอย่างไวยอมรับว่าใช้วิธีลัดคือการต้องนั่งให้มันดูไปดู เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทนโดนด่าแต่ก็มันเป็นทางเดียวที่ทำให้ช่องมียอดติดตามคุณดูดิ มันเป็นทางเดียวพี่ หนูเคยพยายามแล้วพี่แต่มันทำไม่ได้เปิดร้านขายดอกไม้ดีกว่าเงินหนูไม่มีไม่ถึงพี่แล้วหนูไม่ชอบหุ้นส่วนด้วยหุ้นส่วนปุ๊บเนี่ย มันไม่เป็นตัวของตัวเองพี่ รู้ป่ะ เมื่องานหุ้นส่วนนะฝนมีอาเสียอาเฮียแล้วมีคนสนับสนุนทั้งเงินทั้งหุ้นส่วนตั้งเยอะตั้งแยะแต่ฝนนึกในใจมึงมาในรูปแบบพิศวาสเกิดวันใดวันหนึ่งกูมีแฟนน่ะมึงไม่เขี่ยกูเหรอ มันก็ไม่ใช่ แล้วเปิดร้านไหนจะทำเลไหนจะทุนและยุคสมัยนี้อีกคือแล้วคู่แข่งก็เยอะ รู้ป่ะ ไหนจะเงินหมุนเวียนธุรกิจอีกมีก็มีไม่ถึงมันได้แต่ชนพี่ นี่นี่คือความจริงพี่ อืม ถ้ามันมีสมมติว่าคนเข้ามาสักคนเนี่ยสมมติว่าคุณเป็นแฟนฝนเนี่ยเฮ้ยผมมีที่อยู่ผมผมเป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะ คุณเดี๋ยวผมให้คุณอะ เนี่ยเนี่ยสองล็อกเลยให้คุณเดี๋ยวผมลงทุนให้ งั้นพี่ไม่ต้องดูแลฝนก็ได้นะเดี๋ยวฝนขอบคุณนะที่เอาร้านให้ฝนเดี๋ยวฝนหาเงินเลี้ยงตัวเองได้เดี๋ยวฝนก็เป็นแฟนพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันคือถ้าเป็นแฟนกรณีเป็นแฟนอะนะส่วนถ้าเขาจะให้หรือดูแลเนี่ยคือความคือความเป็นผู้ชายมันจะคิดได้เองเข้าใจปะ แต่แต่ฝนไม่มีพี่แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเนี่ยโอเคจะมาดูแลแต่มันจะเอาฝนเป็นเมียน้อยพี่ <laughs> มันจะมันจะเอาแต่เรื่องตะบันเลยพี่ คือคือต่อให้มันไม่พูดไม่ตรงพูดไม่ตรงๆนะเราก็รู้พี่ แล้วเนี่ยให้พี่ช่วยแล้วก็เจอพี่บ้างไปต่างจังหวัดก็ไปกับพี่ คืออะไรพี่ <laughs> อืมมันทันอ่ะพี่มันมีแต่แบบเนี้ย ใช่ ฝนก็ไปคือแบบเนอะ ถ้าอย่างถ้าเป็นอย่างแบบอืมบางคนก็หน้าตาหล่อเลยนะ รวยเลย จะมาดูแลเรานึกในใจ ถ้าเมียมึงตุยก็ถ้าเมียมึงตุยโอเค กูตกลงแน่นอนเพราะหล่อก็หล่อรวยก็รวยสสเปคก็ใช่เคมีก็ตรงเสียอย่างเดียวมึงยังไม่ใช่ของกูอะไรเงี้ย มันก็นะ <laughs> มันก็เลยแบบเป็นแบบนี้สงสัยเออต้องขายเสน่ห์เอาขาย แต่งตัวสวยๆ ไลฟ์พูด ให้คนชอบฟังหัวข้อที่คนฟังตั้งใจฟังแต่งหน้าสวยๆให้คนดู นะคะ สัมผัสได้ถึงความจริงใจ คือพยายามไม่มองเนี่ย อย่างเงี้ย ตาถ้าตามองต่ำเงี้ยมองคอมเมนต์ แต่ถ้ามองอย่างเงี้ย คือมองหน้าคุณ คือมองจอ คือมองไปที่กล้อง แต่เวลาคอมเมนต์มา เราก็จะเวลาไลฟ์ใช่ปะ สังเกตว่าฝนจะจ้องตาพวกคุณน่ะ แต่ถามว่า เอ้ย บางคนบอกไม่อ่านคอมเมนต์เลย ก็มัวมามองคุณไง เอามาอ่านคอมเมนต์ตามก็จะอยู่ในระดับแบบนี้นะคะ มันเวลาเล่าเนี่ยมันต้อง eye contact เหมือนกับคุณนั่งอยู่ตรงหน้า แล้วฝนแบบเนี้ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนจริงไง เข้าใจว่าสายตามันจะสะกด เข้าใจว่า แต่ถ้ามัวมางี้ งี้ งี้ อ้าหลาหลาอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันกลายเป็นแบบนะ นะคะ ใช่ มันต้องมี eye contact มันแสดงถึงความจริง อย่าง อย่างระดับสายตาแบบนี้คือมองหน้าตัวเอง อุ้ยกูสวยหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย แต่ถ้ามองคุณอะคือมองแบบนี้ ใช่ อย่างเงี้ยมองคุณเลยนะคะ <sighs> ไม่แต่งหน้ายังสวย ขอบคุณค่ะ มันคือฟิลเตอร์ค่ะพี่ ต้องยิ้มเหรอคะ โทษนะ บางทีมันมีดราม่าบ้าง เพิ่งจะมีวันนี้แหละ ตั้งแต่ไลฟ์มา ตั้งแต่ ก็ไม่เคยนะ ไออย่างมีน้ำตาไหลนะ เพิ่งจะครั้งแรกนะ เหยียบกันไว้นะ อย่าให้ใครรู้นะ ว่าฉันมีช็อตนี้ แล้วฉันจะไม่ตัดต่อด้วยนะ รู้ป่ะ ทุกคนจะจดจำเจ๊ฝนในมุมมองที่แบบ แรงๆ ร้ายๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ กันล่อน ดูแบบมีเล่ห์มีเหลี่ยม ดูจริงใจ ดูดุ โอ้ ถ้าเขารู้เมื่อกี้นะ ช็อต อุ้ย ช็อตเมื่อกี้นะ แม่ เอาแคปไว้แล้วเหรอ <laughs> ไม่ไหวนะพี่ เหยียบไว้เลยนะ ห้าร้อยกว่าคนนะ อุ้ย กูกราบละ อย่าเชียว ให้มันมีแค่ตรงนี้นะ ไหว้ล่ะ ภาพลักษณ์ฝนนะ มาดีแล้วพี่ มาในเรื่องของความห้าวหาญเข้มแข็งเว้ย ไม่มีอะไรทำอะไรทำลายข้าได้ ข้าไม่หวั่นไหวเว้ย อะไรอย่างเงี้ย อย่าเชียวรู้ว่า ให้มันนะ ให้มันจบอยู่แค่นี้ เวลามัน คือมันเจอใหม่ๆไง สดๆร้อนๆเนี่ยรู้ว่า <laughs> ประมูลเลยเหรอ ได้อยู่นะ ทำเป็นอาร์ตนะ รู้ว่า น้ำตาเจ๊ฝนตอนไลฟ์สด หายากมาก แฟน แฟนตุยยังไม่ร้องไห้เลยรู้ป่ะ ยังมาไลฟ์ยังไม่ร้องไห้เลยว่า นี่ นี่ นี่ดอกแรกไม่ใช่หรอก มัน มัน มันนอน มันเป็นความรู้สึกแบบ โถ สงสารตัวเอง มันไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวฝนเองเว้ย ฝนสงสารตัวเองเว้ย ชีวิตฝนน่าสงสารเหลือเกิน ฝนสงสารตัวเองเหลือเกิน กูสงสารมือคู่นี้เหลือเกิน ที่ทำจนแบบว่านะ แต่ทำตั้งใจทำไม่ตาย และเขาก็ไม่ให้โอกาส เข้าใจปะ เอาเรื่องอดีตเรามาตัดสินนะคะ คุณเคยได้ยินเรื่องโสเภณีสร้างวัดปะที่เขาเป็นโสเภณีแล้วเขาสร้างวัดอะ คนที่เกลียดโสเภณีนะถ้าฝนเป็นเจ้าของนะ ใครที่เกลียดเกลียดโสเภณีนะมึงอย่ามาวัดกูนะ มึงตัวเองมึงไปเผาที่อื่น เออ มึงมึงไม่ชอบกูนักใช่ไหม มึงไม่ชอบอาชีพนี้ใช่ไหม มึงอย่ามาที่นี่เออเนี่ยวัดอะไรไม่รู้ฝนไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะมันเป็น feel เดียวเลยเว้ย ฝนมีความรู้สึกบางทีนะฝนพอมาเจอคำพูด จากผู้หญิงคนคือเขาไปถามนายนายเขาเป็นผู้หญิง เขาไม่เอา ผู้หญิงเขาอะตอบแทนผัวเขา คือแต่ผัวเขาอะเป็นเจ้าของแต่เขาให้เมียตอบแทนก็คือไม่เอาคือเมียมันหึงฝนไปส่งพานพุ่มแล้วหึง ก็ปฏิบอกบอกไม่ไม่ให้ไม่ไม่รับค่ะ เออ ใช่นึกในใจนะ เดี๋ยวกูก็แดกผัวมึงแม่งหรอกอย่า แม่ง เดี๋ยวก่อนอีอีนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววอนเดี๋ยววอนเดี๋ยวมึงวอนอะไรเงี้ย ใช่ไอ้ผัวสั่งฝนไง สั่งหนึ่งพาน จะเอาอีกพานหนึ่ง เจอฝนพอดีไม่ให้สั่งเอาแค่พานเดียว มันหึงมันหึงผัวมัน มันเห็นว่าฝนน่าจะโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเออ เอาอคติตัวเองมาลงกับของแบบนี้ ฝน แวบเข้ามาเลยในหัว โกรธนะปิดประตูรถปัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผัวมึงเดี๋ยวก่อนอย่าให้กูเลวนะมึง กูนี่ดีกูดีสุดเลยนะกูตั้งใจกูเป็นคนสู้ชีวิตกูสุดเลยนะแต่อย่าให้กูเป็น กูเลวนะมึงเอ้ย ไอ้ที่มึงกลัวๆกันเนี่ยเดี๋ยวกูจะเขมือบแม่งไอ้ เออคิดนะโอ้โหวันนั้นโมโหมากเลย ร้องไห้เลยกับพานพุ่มสีชมพูทุกวันนี้พานพุ่มสีชมพูเนี่ยไม่ขายนะ เปิดน้ำตาไปแล้ว อยากอยากเห็นไหม พานพุ่ม จุดใต้ตำตออยากเห็นปะ แม่ง ขอดู นี่พานนี้ผมเลยมาตั้งไว้ที่ห้องนอน เขาเอาพานเดียว เพราะไปเจอเมียเขาพอดี ในจริงเป็นคู่ ฝนได้เงินแค่พานเดียว เขาเขาหึง ฝนก็ เขาก็ ให้คนมาบอกว่าเนี่ย คืออย่ารูปไปลงนะตอนวางพานนะเพราะว่าเดี๋ยวคนรู้เพราะเราอะชื่อเสียงไม่ดี ฝนเปิดประตูรถได้ ฝนกอดพานเลยบนรถกูตั้งใจทำมะอะไรเงี้ย ร้องไห้เลยคือกอดพานอย่างนี้เลยแบบทำไมอะลูกไม่ลูกแบบลูกไม่ช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมลูกทำดีลูกพยายามทำทุกลมแทบตายอ่ะเข้าใจว่า สึกมาโดนตัดสินเพราะอีคนขี้หึงอีห่านั่น ใช่เนี่ย อืม พันละหกพันคู่ละหมื่นสอง